อากาศแซ่บครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเอาอาน้องนุ่งสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้ครับ ผมบ่าวปุ้ยครับพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ่ยเนี่ยอายแม่ตู้แม่ต้นสุขุสุขคนละครับมากินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้ก้อยหอยครับพี่น้องไม่เป็นหอยธรรมดาครับหอยเชอรี่พร้อมครับพี่น้อง ผักกาดได้มื้อนี้ได้ผักกาดแซ่มาพี่น้องแปลวน้ำย่ายมาสามมัดบักใหญ่ๆโคโลเคเลเลยพี่น้องพร้อมผักเมกครับผักแข้ง บักอือบ่มีเด้อพี่น้องเด้อจะได้มาแซ่บๆก็บ่าวปุ้ยครับมื้อนี้บ่ได้เบาหลายยาที่ๆดอกพี่น้องบ้านนี่ ก้อยหอยครับพี่น้องเพีย แดงจึงครึ่งเลยครับฝีมือแม่มันสิงครับพี่น้องมื้อนี้บินเดียวครับพี่น้อง ลูกไปทางใดบูมื้อนี้ เล่นอยู่น้ำหมู่พี่น้อง ยังไงก็มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้โอ้น้ำลายแตกครับพี่น้อง ก้อยหอยครับก้อยหอยครับมื้อนี้ เพราะว่าหอยไหนหอยใหญ่หอยไก่หอยกาหอยสะลองสะลาหอยปั่นโกกีหอยปีกินน้ำเพิ่นว่า จังใดก็มากินข้าวแซ่บๆกันกับบ่าวปุ้ยนะครับพี่น้องเด้อ ยกแรกแห่งมันครับพี่น้องบ่ได้เว้าดูมื้อนี้โซ่อย่างเดียวครับมื้อนี้ แดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเด้อ โอ้ อากาศแซ่บครับ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้แซ่บดีพี่น้องเอ้ยอากาศ หอยเลือดครับ หอมหินมากินหนองงัวพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับ <coughs> กินลาบหอยเชอรี่นำบ่าวปุ้ยเด้อมื้อนี้ โอ้เผ็ดอีหลีตัวพี่น้องเอ้ยลูกโดด โอ้ออกดังหินเลยพี่น้องผักกาด รสชาติจัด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 โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง จูจัด มาเด้อคุณแม่รัตดาวันครับ บ้านโจด กินลาบหอยนำบ่าวปุ้ยเด้อ โอ้หนักปุดๆดีพี่น้อง <coughs> หัวหอย ผักขนาดเนาะ ล้วนแต่สมุนไพรล้วนๆเลย โดนน้ำ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดขนาด จูดจาดเลย โอ้ นี่ไงผ่าปักๆเลยพี่น้องเอ้ย ลูกโดดหลาย สุดยอด <coughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้ว่าลูกชายไวมากพี่น้องเอ้ย บินเดี่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้บินเดี่ยว พาไปเล่นทางใดบุพี่น้องเอ้ย <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยนะครับเนาะ <coughs> มาเด้อกินของกันครับ ไก่ตื่นคนพี่น้องเลย อ่อนพอดี แข็ง มันเป็นคนนะครับอ่อน โอ้ย ลงผิดข้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบ็ด นี่แต่เงี้ยจัน ข้าวตัวหัวมันสมัครพี่น้องเอ้ย ไก่มันตื่นคนเลยคือจากหัวพี่น้อง ว่ามันยังมุหมุนกูจูกูจูมาเห็นคน ย้อนยึกเลย สามารถเข้าข้าหัวหรือไก่ ด่าแล้ว ขอร้อง หนึ่งอยู่แล้ว ว่า โอ้ยเงียบแต่เลยพี่น้อง ฝนก็บ่ตก ตอนอบเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ลงผิดข้อพี่น้องตื่นไก่ ออกไปแล้วไก่ต้มเนี่ย อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็แล้วครับ ผมบ่าวปุ้ยครับ ช่องสำรองของอีสานบ้านดุงน้อยพี่น้อง ผมบ่าวปุ้ยจุผักครับ ที่ไป บ่าวปุ้ยอีสานบ้านดุงน้อยพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวปุ้ยจุผักครับช่องสำรองอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ บ่าวปุ้ยจุผัก ผู้กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบุญขอบคุณ อย่างสูงเลยพี่น้องวันนี้ไปทำนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุข ผมบ่าวปุ้ยครับก้าวกับปาสวีดัสสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้พี่ก้องขายคนพี่น้องเพื่อนญาติเอา